สวัสดีครับวันนี้เรามี power bank นะครับที่แบรนด์ Orsen นะครับ Wireless Charge ได้นะครับ ตัวนี้ความจุแอมป์อยู่ที่ 20,000 แอมป์นะครับกำลังวัตต์ output อยู่ที่ 20 วัตต์นะครับ 20 วัตต์ก็พอแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับมีทั้ง Type-C แล้วก็เป็น USB นะครับ จ่ายไฟตั้งแต่ 5 โวลต์นะครับ 9 โวลต์ แล้วก็ 12 โวลต์นะครับ output USB ก็ 5 โวลต์ 9 โวลต์ แล้วก็ 12 โวลต์นะครับ ถ้าเป็น Wireless Charge นะครับ จะจ่ายไฟอยู่ที่ 5 โวลต์นะครับ 7 โวลต์ 10 โวลต์ แล้วก็ 15 โวลต์นะครับ กับ iPhone เรานะครับ 15 โวลต์ก็พอแล้วนะครับ ใครที่มี MagSafe แบบนี้นะครับผมนะฮะ ควรจะมีตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ด้านในมีอะไรบ้างนะครับผมนะฮะ ตัวนี้นะครับ จากร้าน TYM นะครับ บริษัทไทยยี่หมิงนะครับ ตัวนี้นำเข้ามานะครับ ของแท้แน่นอนครับ ดูด้านหลังนะครับ มีสติกเกอร์แบรนด์ของแท้นะครับ อยู่ด้านหลังด้วยนะครับ ห่อซีลมาเรียบร้อยครับ ตัวนี้นะครับ ดูครับ การดีไซน์ของเขานะครับ ตัวนี้สงวนอยู่ที่ราคา 900 นะครับ บาทนะครับ เพราะว่าไม่ได้บอกว่า 900 เท่าไหร่ แต่ว่าอยู่ที่ประมาณ 900 นะครับ จากปกติเป็นพันนะครับ และตอนนี้มีส่วนลดราคาอยู่ด้วยนะครับ ลองไปดูที่ลิงก์นะครับ เดี๋ยวผมแปะให้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันนะครับ ว่าด้านในเป็นยังไงและ จะคุ้มค่ากับเงินที่เราต้องเสียไปไหม ตัวนี้เป็นสีเทานะครับ แกะก่อนเลย นี่นะครับ กล่องนะครับดูแน่นหนาทนทานมากนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ นี่เลยนะครับ น้ำหนักนะครับอยู่ที่ 334 กรัมนะครับ นี่นะครับว่าเปิดกล่องมาแล้วนะครับ ด้านในนะครับ นี่ตัวพระเอกของเขาเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห ดูครับ ดีไซน์ นี่เป็นกระจกนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราลองเปิดดูครับว่าจะมีไฟอะไรไหมนะครับ มีไฟขึ้นเห็นไหมครับ ดูชิปนี่ ชิปการ ใช้ไฟนะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราแกะตรงนี้ครับ ด้านนี้ ออกมานี่นะครับ เป็น output USB นะครับ แล้วก็ output Type-C ด้วย แล้วก็ input นะครับ ต่อตรงนี้ที่เดียวนะครับสำหรับใครที่ ใช้ Type-C นะครับ หรือชาร์จ iPhone นะครับ เราก็ใช้สายตัวนี้ได้เลยนะครับ เรามาลองอันนี้กันก่อนเลยนะครับ Lightning นี่ ปึ๊บ นี่ครับ ชาร์จเลยนะครับ ประกบปึ๊บ ใช้ได้เลยครับ นี่ฮะ นะครับ โอเค ถือว่าแน่นหนานะครับ นี่นะฮะ มีมอก.นะครับ เรียบร้อยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ ในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ ในกล่องที่ให้มานะครับหนึ่งมีถุงผ้าครับ มีถุงให้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอันก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ แล้วก็มีใบรับประกันด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับ จากรุ่น Orsen นะครับ รุ่น EW55 นะครับ EW55 นะครับ ตัวนี้ EW55 นะครับ ในสายนะครับ สายของเขาก็จะเขียนว่า Orsen เห็นไหมครับ นี่นะครับ สายดีแน่นอนนะครับผมนะฮะ แล้วก็เสียบด้านนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็ไปเสียบกับหัวชาร์จ USB นะครับ แล้วก็ไปเสียบเข้ากับปลั๊กไฟบ้านเราได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ มีถุงให้เรียบร้อยครับ เสียบ ใส่ถุง ดึงนะครับ เรียบร้อยครับ ถุงมีสกรีนนะครับ ถือว่าเป็น power bank อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ผมเนี่ยต้องใช้แล้วแหละนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ใช้ MagSafe นะครับ ใครที่ใช้ MagSafe อยู่นะครับ ควรจะมีนะครับ ติดไว้นะครับ เพราะว่ามันสะดวกมากนะครับ ในการใช้ MagSafe เนี่ยเราไม่ต้องใช้สายให้ยุ่งยากนะครับ เราแค่แปะด้านหลังก็คือเขาก็ชาร์จแล้วนะครับ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวแปะตะกร้าให้ด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งไอเทมนะครับ ที่จะทำให้เราอำนวยความสะดวกแล้วก็ ยืดระยะการใช้งานของโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ แบตเตอรี่ของเราไปได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้รองรับมอกนะครับ ของแท้แน่นอนครับ จากร้านนี้นะครับ ไว้ใจได้ TYM ชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าตรงนี้เขาทำเป็นหลุมเว้าให้นะครับ เพื่อจะได้รองรับกับกล้องมือถือเราพอดีนะครับ จะได้ไม่ติดนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าจะติดไง แต่นี้ปุ๊บพอดีครับ ไม่ติดนะครับ นี่ แน่นหนานะครับ ไม่หลุดนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันนะครับว่าเราชาร์จอันนี้นะครับ และอันเนี้ยเขาจะชาร์จโทรศัพท์เครื่องอื่นได้ไหมนะครับ ชาร์จได้นะครับทั้ง2อันนะครับ เป็นหนึ่งไอเทมนะครับที่เราควรจะต้องมีติดตัวไว้นะครับ ราคานะครับถือว่าไม่แพงนะครับ กับได้คุณภาพขนาดนี้นะครับทำให้เราเนี่ย save แบตเตอรี่ของเรา ยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ของเราได้นะครับ ฝากด้วยนะครับ